วันนี้จะพาไปชมความงามของซาปานะครับ ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็สวนดอกไม้นะครับ ท่ามกลาง อากาศหนาวจัดเลยนะครับ คือปกติซาปาตอนกลางคืน แสงสีก็จะอาระอร่ามอยู่แล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่ารัศมี ห้า เมตรเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไร แต่ด้วยแสงไฟที่แต่ละที่จัดให้ก็จัดเต็มเลยนะครับ
ตอนนี้คุณพี่อยู่ที่ซันพลาซ่านะครับ ก็ได้เห็นนะครับป้าย Sun World Fansipan Legends เดี๋ยวคุณพี่จะไปหาซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นฟานซิปันพรุ่งนี้นะครับ มองดูด้านนอก มองไม่เห็นอะไรเลยนี่คุณพี่มาช้าไปนิดนึงนะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยมาซื้อหน้างานเอานะครับ ตอนนี้เขาเขาปิดขายตั๋วจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ ถึงสิบบ่ายสามสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวลงไปให้โรงแรมซื้อให้ดีกว่านะครับ ก็วันนี้ปวดแต่ชะล่าใจไปหน่อย ก็เลยยังไม่ได้ตั๋วไปแฟนซีปันพรุ่งนี้เราก็จะมาขึ้นที่นี่นะครับ มาขึ้นที่นี่นะครับซาปา station ตรงนี้ นั่งรถรางไปนะครับ ตรงนี้นะครับนั่งรถรางไป แล้วก็จะไปต่อด้วย cable car นะครับ cable car ขึ้นไป เดี๋ยวคุณปิ๊กลองไปหาลู่ทางก่อนนะครับ ไปให้โรงแรมซื้อให้ดีกว่า นี่นะครับ ห้องจำหน่ายตั๋วที่จำหน่ายตั๋วไปแฟนซีแพนนะครับ ก็ซื้อตั๋วได้ที่นี่นะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ พรุ่งนี้มาใหม่ คุณปิ๊กอยู่หน้าซันพลาซ่านะครับ เมื่อกี้ไปดูตั๋วมาแล้ว แต่ว่าหมดเวลาขายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปให้ที่โรงแรมซื้อให้กันแล้วกันนะครับ โอ้ยหมอกลงหนักมากเลย ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีหมอกลงนะถ้ามีเจอแสงแดดนี่จะสวยมากหน้าซันพลาซ่าเนี่ย นะครับ เราสามารถไปซื้อตั๋วได้ตรงนี้เลยซันเวิลด์นะครับ มาดูตรงนี้สิครับ หมอกหนาตึ๊บเลย เดี๋ยวคุณปิ๊กจะเดินไปทางโน้นไปดูบริเวณรอบทะเลสาบนะครับ ความจริงสวนตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ถ้ามีแสงแดดเนี่ย สวยมากเลยที่หน้าซันพลาซ่านะครับ แต่ว่าหมอกลงหนาตึ๊บเลยไม่เห็นอะไรเลยครับ ก็แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้อากาศ ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับไม่ บริเวณโดยรอบนะครับ ตรงโน้นจะเป็นลานจัด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ หมอกหนาตึ๊บเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณพี่จะไปเดินหาอะไรทานก่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โห หนาวจริงๆ เย็นมากเลยอ่ะควันออกปากเลยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่คุณพี่อยู่ในสวนสาธารณะนะครับ ตรงไม่ไกลจากซันพลาซ่านะครับ แถวทะเลสาบนะครับ เอาเท่าที่ได้ก่อนภาพมัน ก็อย่างเงี้ยครับ หมอกลงจัดมากเลย ก็เป็นอีกบรรยากาศแต่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นะคุณพี่ก็ มองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นร้านนะครับเป็นร้านอาหาร ฝรั่งเศสอยู่ตรงโน้นเลอปจิเกโก ซาปา souvenir ตรงโน้นก็เป็น trekking shop อ่ะแสงไฟไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามืดๆค่ำๆแล้วก็โอ้โหสบายเลย ตอนนี้นะภาพบรรยากาศ คือมันมืดขมุกขมัวไปหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ก็ gonecaphe นะครับ gonecaphe ที่คุณครูปิ๊กว่าคุณครูปิ๊กอยากจะมานะครับ มาดื่มกาแฟ เดี๋ยวคุณครูปิ๊กจะเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ บรรยากาศตรงนี้ มองไป ครูปิ๊กน่าจะขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กไปดื่มกาแฟกันนะครับ ตอนนี้ครูปิ๊กก็ออกมาจากร้าน gonecaphe แล้วนะครับ เมื่อกี้ดื่มกาแฟเย็น อากาศเย็นๆอยากจะลองนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณด้านหน้า ตรงนี้แสงสีเริ่มมีเพราะอะไรครับ เพราะว่า มันหมอกลงจัดไงครับ มืดตึ๊บเลย มันก็ต้องมีแสงไฟอย่างนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิม บุญนาฝาครั่งนะครับ Coconut coffee coffee coconut อร่อยมากครับ เป็นกาแฟเย็นเมื่อกี้ครูปิ๊กลองมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะอากาศเย็นแต่ก็ อยากลองไง โอเค เดี๋ยวครูปิ๊กไปเดินต่อก่อนนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห หมอกหนากันอย่างนี้เลยนะครับ หมอกลงจัดมากนะครับ ประมาณห้าเมตรเนี่ยเราต้องแทบไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ร้านรวงก็แสงสีเริ่มมาแล้วนะครับ อากาศหนาวมากเลย เย็นมากเลย เดี๋ยวครูปิ๊กก็ ต้องเดินกลับที่พักก่อนนะครับ ตั้งหลักใหม่ครับ ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับโบสถ์หินโบราณในซาปานะครับ ความจริงถ้าไม่มีหมอกลงเนี่ยเป็นตอนกลางวันน่าจะสวยมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ อุ่นหนาฝาครั่ง บรรยากาศท่ามกลางหมอกลงจัดๆอย่างนี้นะครับ มืดครึ้มเลย ก็ยังคึกครื้นอยู่นะครับ โดยรวมแล้วโบสถ์สวยนะครับ เป็นหินโบราณนะครับ ผมพี่ลองเข้ามาข้างในนะครับ บริเวณสวนนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ตรงนี้ ซานตาคลอส สูงตระหง่านเลย สังเกตกระจกนะครับ ความจริงสวยงามมากนะครับซาปา Church นะครับ แต่ว่าหมอกลงจัดด้วย ก็ยังไม่เห็นทิวทัศน์หรือว่า background ที่ สวยงามนะครับ ห้าเมตรนี่เรามองไม่เห็นใครแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนที่จัดขึ้นสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ในซาปานะครับ สวยนะครับ โอ้โห ตรงโน้นก็เป็น เอ่อ เป็นเจดีย์นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นะครับ แต่ว่าหมอกลงจัดมากเลย ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ จัดขึ้นสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่ซาปานะครับ ดูนะครับ สวยงามมากนักท่องเที่ยวชอบนะครับ เยอะมากนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งเวียดนามเอง ต่างชาติเอง คนไทยก็เยอะนะครับ นี่ หมอกลงจัดมาก ตอนนี้ดูนาฬิกานะครับ นะครูปิ๊กจะซูมขึ้นไปดูนาฬิกา วันนี้เพิ่งจะ นั่นนะครับ ห้าโมงกว่าเอง แต่หมอกลงขนาดนี้เลยนะครับ จัดมากเลย ตรงโน้นห้าเมตร ตรงโน้นไม่เห็นใครแล้วนะ ทางโน้นเป็นโบสถ์นะครับ เมื่อกี้ที่ครูปิ๊กไป ทางโน้นเป็นคาเฟ่ที่ครูปิ๊กไปดื่มกาแฟมาตะกี้นะครับ นี่คือบรรยากาศมารับลมหนาวจริงๆเลยนะครับ หนาวมากเย็นมากเลย แต่แสงสีเสียงแสงไฟเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ สวยครับ อันนี้เป็นตึกซันพลาซ่านะครับ ด้านหน้า ดูบรรยากาศนะครับ ตอนหมอกลงนะครับ
ครับบรรยากาศที่เห็นนะครับเป็นซาปาตอนกลางวันนะครับ ช่วงบ่ายๆเกือบเย็นนะครับ ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับ ด้วยความที่หมอกลงจัดมากก็เลยเหมือนตอนกลางคืนเลยนะครับ